ฉันรู้ว่าฉันต้องเรียนภาษาอังกฤษ แต่ในแต่ละวันฉันไม่มีเวลาเลย ขอเพียงแค่หนึ่งวันยาวกว่านี้อีกหน่อย พอจะมีวิธีไหมนะ ใช่แล้วมันมีวิธีที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน สนใจไหมล่ะ งั้นลองฟังดูนะ นี่คือหนึ่งวันของคุณ และมันเต็มไปด้วยสิ่งสำคัญทั้งหลายที่คุณต้องทำ คุณจึงไม่มีเวลาเรียน แต่หนึ่งวันของคุณนั้นเต็มจริงๆหรือเปล่า แล้วช่องว่างพวกนั้นล่ะ มันพอที่จะใช้กับการเรียนหรือเปล่า ถ้าเราแบ่งเวลาออกเป็นชิ้นเล็กๆหลายๆร้อยชิ้นล่ะ เอาละทีนี้ชิ้นเล็กๆเหล่านี้ก็จะเข้าไปในขวดได้พอดี นี่คือกลไกของ WordBit คุณเช็คโทรศัพท์ของคุณบ่อยไม่ใช่หรอ หากคุณสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ทุกเสี้ยววินาทีที่คุณดูโทรศัพท์แล้วก็ คุณคงจะเรียนได้เยอะเลย ถูกต้องไหม WordBit จะทำให้เองโดยอัตโนมัติและฟรี ด้วย WordBit คุณจะเรียนภาษาได้โดยใช้เวลาที่คุณเองก็ไม่เคยรู้ว่าคุณมีมาก่อน ทุกครั้งที่คุณเช็คโทรศัพท์ WordBit จะแสดงคำศัพท์ใหม่บนล็อกหน้าจอของคุณและช่วยให้คุณได้เรียนมัน คุณจะได้ใช้สอยเวลาทุกเสี้ยววินาทีในการเช็คข้อความดู YouTube หรืออ่านข่าวมาพัฒนาตนเองทีละนิด อีกอย่าง WordBit จะเตือนคุณให้เรียนอยู่ตลอดทุกครั้งที่คุณเช็คโทรศัพท์และจึงจะช่วยให้คุณไม่สูญเสียสมาธิและความมุ่งมั่นทำไมถึงยังลังเลที่จะดาวน์โหลด WordBit อยู่ล่ะ มันมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะหรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้ให้คะแนน WordBit ห้า ดาว มาเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของคุณด้วยการเรียนกันเถอะ ดาวน์โหลด WordBit ฟรีได้เลยตอนนี้